เอาตรึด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  ตึดตรึดตรึด เออ
อืม
ตึด เออ เออเอาเจ็บเจ็บอีก เอาจุปากด้วยลูก เอาไม่เอาเพลงนี้อ่ะตึดตรึดตรึดตรึดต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 ึด อืม ตึดตรึด เออ เอา
เอาไอ้คนนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ร้องไง
อย่างนั้น
ร้องเร็ว
อันนี้ไม่เอา
ร้อง
ตึดตรึดอืม อืม ตึดตรึดอืม
เอาไอ้ตัวนี้ร้อง ร้องเร็วตัวนี้ร้องเร็ว
อืม อันนี้ร้องได้ทุกอย่าง อืม
ร้องเร็ว
อืม
ดูซี่ร้องเลย
อืม
ดูแทนได้ไหม ดูแทนนี่นะ
อืมตึดตรึดตรึดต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 ึด
ว้ายแทนมันร้องอะไรวะเนี่ย
หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือกัน เอา เอาหลายเพลงเลย
เออ
อืม หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือกัน
อ้าวลูซี่ร้อง
อืม อืม อืมพ่อ
หืม
อืมเออ
อ้าว
อืม อืม ประเทศไทย นี่อืม อืม อืม
อ่าร้องตามปะปะ
อืม อืม
เออ
อืมประเทศไทยทีพ่อ อืม อืมจะร้องตามนะ
อ่าร้องเพลงแล้วร้องเพลงชาติ
พ่อรัจู อืม นี่ นี่ไงร้องแล้ว เออเก่งอ่ะอ่ะ
เออ
อืม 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 อืม
เอาอะไรวะ
อืม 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 นี
เฮ้ย่
แทนเก่งว่ะ
เอาลูซี่ร้องตามเร็วๆเอามงคลร้องอ่ะถึงคิวมงคลแล้วเร็ว
อืม มงคลเมื่อไหร่ร้องเนี่ย อืม แทนเก่ง อืมจะดูแทนนะคะ
ๆเอาร้อง
แทน อื
เออ
ม อืม ไหน Wind of Change บ้าง
เนาะ
Wind of Change อืมเก็บจะร้อง ฟังเขา อืมอ่ะ
คนร้องก็ร้องไม่ได้เอานกร้องดิ
เออ อันนี้มงคลไม่ร้องแล้ว อืม
มารู้เร็วมงคลร้องเร็ว
อ่ะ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 แทนร้อง แทนเหนื่อยแล้วแทนเหนื่อยแล้ว แทนเหนื่อยแทนฟังอยู่ เอออ่ะแล้วแทนร้องอ่ะอ่ะแทนร้องเร็ว
แทนร้องเร็ว
ตีตีตี อ่ะ อืม เอา <laughs> เอามงคลร้องเร็วมงคล อืมมงคลไม่ร้องเลย
เดี๋ยวคนร้องเร็ว เอาร้องเร็ว
มงคลชอบแอบไปร้องก็ชอบแอบ
เร็ว ไปยอมแพ้แทนได้ไงร้องเร็ว
ไอ้แทนเก่งมากเลยวันนี้แทนเก่งมากเลย
เร็ว ร้องก่อนเร็วเร็วเร็วร้องเพลงก่อน
อืม เอาร้องที่ตัวเอง ตัวเองไม่ร้องเลยตัวเองหืม
เอาเลยเอา
หืม
เอาลองเอามงคลไปร้องดิ
หืมมงคลไม่ร้องพ่อ
แม่ มงคลหาแม่ดิเอา
อืม มงคลหาแม่ อืม
แม่มายืนเหรอ จะอีจะอี จะอี
<laughs>
เอา
จะเอก่อนดิ
ใครวะเนี่ย เอาใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยเอาใครวะเนี่ย
เอ้า อืม อันนี้เก็บเก็บเก็บก่อน